ถ้าเป็นอย่างนี้พอแล้วผมไม่เอาแล้ว
ดูหลังเกมออกมาอะไรก็ครับ
เป็นอย่างนี้ผมไม่เอาแล้วครับ
ใช่ใช่
ผมพอไปเลี้ยงผมไปเลี้ยงหลานดีกว่า สบายใจดี
แต่แต่มองมองมองแล้วเนี่ยคือ
โอ้โหมวยสี่ยก
อ่า
แพ้ผมทุกยก แล้วยกห้าไม่ทำอะไรกันด้วย
อ่า
แล้วมันเขาชนะตรงไหน ชนะตรงเตียงหนีอย่างเดียวอย่างนี้เหรอ
อืม
ชนะลูกนี้เหรอเขาเอาลูกนี้มาชนะเลยครับ
บทสุดท้ายนี่พี่มั่นใจยังไงพี่เอวัน
โอ้โห ก่อนหมดยกก็เตะเตะส่งอีก
อืม
พอแล้วครับผมกับมวยผมพอแล้วผมไปเลี้ยงหลานผมดีกว่า เลี้ยงหลานดีกว่าสบายใจดี
มีอะไรฝาก ถึงกรรมการไหม
ไม่ไม่ไม่ครับ
อืม
ก็รู้ๆอยู่แล้วครับ เรื่องนี้ก็รู้ๆอยู่แล้วครับ ไม่ไม่มีอะไรจะพูดแล้วครับผม รู้รู้
ครับผม
คือน้ำอะไรทองก็มั่นใจแล้วว่าพอแล้ว
โอ้โห ยพอแล้วครับ
แสง
ขอขอบคุณครับ
ครับ
ยังไงฝากไว้เลย
พอแล้วครับเลี้ยงหลานดีกว่า
ไม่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 สู้แล้ว
พอแล้วครับพอพอแล้วครับ ผมพอแล้ว
โอเคน้ำอะไร
สู้มาสามสิบกว่าปีแล้วครับ มวยเนี่ยพอแล้วเลี้ยงหลานดีกว่าครับ ผม
อีกครั้งไหม
ก็เป็นกำลังใจให้กับน้ำอะไรทอง
การตัดสินของกรรมการ เรามั่นใจใช่ไหมหมดยกสุดท้ายเรามั่นใจยังไง
ก็ว่าชนะอยู่ครับ
อ๋อหลังจากที่กรรมการตัดสินให้คู่ต่อสู้เราชนะ ตอนนั้นเราเรามีความรู้สึกยังไง
เสียเสียใจครับ
อืมหัวหน้าค่ายเขาบอกว่าจะเลิกไปเลี้ยงไก่ เราเราเรารู้สึกเราเรายังไงเนี่ย เราอยากจะชกต่อหรืออะไรยังไง
ก็อยากชกต่อ
อยากชกต่อนะมีโอกาสอยากแก้มือไหมฮะ
อยาก
พิกัดเก่าไหม
เอาร้อยสิบสองครับ
วันนี้ชกพิกัดเท่าไหร่น้อง
ร้อยสิบห้า
ร้อยสิบห้าอ่าเอาเอาขอร้อยเท่าไหร่นะ
ร้อยสิบสองครับ
ร้อยสิบสองอ่าเอาบอกบอกแฟนมวยหน่อยน้องวันนี้เราเราทำดีที่สุดแล้ว
วันนี้ก็เต็มที่แล้วครับ
อืมเอาเอาเอาเป็นกำลังใจให้นะน้องนะอ่าเป็นกำลังใจให้เรื่องแสง
ครับสู้ต่อไปครับน้อง
อ่าโอเคนะช่วยต่อไปเนาะ
นี่เป็นรายการหลังเกมของเพชรส่องแสงครับ ก็ขอบคุณทุกท่านเลยครับที่เข้ามาติดตามชมครับ